วิธีลบบัญชีผู้ใช้งานออกจากแอปทางรัฐ ถ้าเราเข้าระบบใช้งานจะขึ้นชื่อของเราตรงนี้นะครับ หากเราไม่ต้องการใช้งานแล้ว ให้แตะที่การตั้งค่า ต่อไปแตะที่ตั้งค่าความปลอดภัย แตะลบบัญชีผู้ใช้งานข้างล่างสุดนะครับ แล้วให้เราเลือกฉันยอมรับตรงช่องสี่เหลี่ยม ต่อไปแตะที่ลบบัญชี ให้เราเอาเลขหรือข้อความตรงนี้ แล้วพิมพ์ที่ช่องนี้ แตะที่ลบบัญชี ขั้นตอนสุดท้าย แตะที่ลบบัญชี เสร็จเรียบร้อย จะสังเกตว่าไม่มีชื่อของเราในระบบนะครับ ทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ